นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา มยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติยมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉ
สามิ
ตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาทาเวระมณี สิกขาปะทังสัมมาตังวิโสทะเย
สาพาทุกขาวินาสายาปริตังพุทธมังคารัง วิปติปฏิภาหายา สาปสัมปติสิทธิยา สาภาพยาวินาสายาปริตังพุทธมังคารัง วิปติปฏิภาหายา สาปสัมปติสิทธิยา สาภาโรคาวินาสายาปริตังพุทธมังคารัง
วานาเมตังสเมตาภะทันตา อาวิกิตาจิตตปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจารุเนสิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมจตรุวนาคหาเน เอหวัตุเมเขเตภุมาชยันตุ เทวชรทวิสเมยักขกันทัพพนาคา ติธนาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโอเมโสนันตุมัตตวนากาโล อายัมพะทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ